ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังจากซ้อมเสร็จก็จะเป็นเอ่อ เป็นการเสริมเวทสร้างกล้ามเนื้อนะครับ นู่นก็เป็นเทรนเนอร์หื่นนะครับเทรนเนอร์ปัจจัยเกียรติชานสิงห์หื่นมากๆนะครับเทรนเนอร์เนี่ยหื่นหื่นเทรนเนอร์เนี่ย ฮะ ยังไงครับยังไง โพสว่าอะไรครับ โอ้มั่วแล้วอาจารย์โอ้ คอมเมนต์มาเพียบเลยเป็นไงพี่โอ้ดูเดี๋ยว พาไปหน่อยเดี๋ยวพาไปไอด้าเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง เปิดเหรอจองไว้เลยนะไอด้าเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยง จัดไป เปิดห้องสูตรเลยเราอ่ะ อ้าวสิงเห เอฟ ซี ถามมาว่ามีรายการเมื่อไหร่
ก็
หายไปไหนสิงเหมีรายการหรือยังไม่เห็นชกเลยอะไรอย่างงี้มันเป็นยังไงเรา
ช่วงนี้ทำร่างกายครับน่าจะประมาณปลายปลายเดือนต้นเดือนต้นเดือนหน้า
ไปประมาณต้นเดือนหน้า ธันวาใช่ไหม ช่วงนี้ทำร่างกายไปก่อน
ก็ต้นเดือนหน้า
ถ้าไม่ปลายเดือนพฤศจิกาก็เป็นต้นเดือนธันวา
ครับ
มีมีรายการแน่นอน
ครับผม
ครับก็ยังไม่หายไปไหนนะครับก็อยู่ที่ค่ายเหมือนเดิมทำร่างกายอยู่
ครับผม
ทำร่างกายนะอย่าทำข้อมือมากนะ เออฝากไว้ด้วยนะสิงเหนะตั้งใจนะ ก็เป็น นักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเข้ามาช่วยเสริม เข้ามาช่วยสร้างนะครับ แผนในแผนการทำงานนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าทองพูนนะครับ ทองพูนเพชรปตอนะครับ อ่ะสวัสดีครับน้องชาย
ครับ
ชื่ออะไรเรา
ทองพูนศิษย์ประเชิงครับ
ทองพูนสิทธิ์พนันเชิงหรือว่าทองพูนเพชรปตอนะครับเอาเป็นไงมาไงถึงถึงได้มาอยู่ที่เนี่ย
ใช่ ก็ ผู้กองยอดก็ฝากมาซ้อมที่นี่ครับ
อ๋อเปลี่ยนบรรยากาศนะเข้ามาซ้อมที่ค่ายพีเค มามาอยู่ได้กี่วันแล้วครับน้องชาย
ก็อยู่ได้วันที่สี่ครับวันนี้ครับ
วันที่สี่เป็นไงอยู่ที่นี่
ก็
นอนหลับสบาย
หลับสบายครับการซ้อมก็ดีครับอาหารการกินก็ก็เยี่ยมเลย
ก็โอเคนะครับก็นี่ก็เป็นเจ้าทองพูนครับ ก็รายการมียัง
ยังมีครับช่วงนี้ก็ทำร่างกายรอครับ
ทำร่างกายรอรายการไปก่อนนะครับนี่ครับก็เป็นเจ้าทองพูนครับ ใคร
เฮ้ยอันนี้มาจากไหนอ่ะ
ไหน
มันจะมันจะชมมันอ่ะ
นี่เหรอ
มันมาจากป่าหรือเปล่าจะมันชอบมันเลย ชอบมันอ่ะ ชอบมันจะไม่ออก
นี่มันเอ้ย
ชอบมัน
นี่มันนี่เขาเขาเต็งหนึ่งหน้าหน้ารามนะ
ไม่มันเวลาซ้อมมวยมันไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลยเหรอ
มันออกมาจากรูนั้นแน่ๆเลย
ไหนรูไหนรูไหน
นั่นน่ะรูตรงนั้นน่ะข้างข้างเวทีอ่ะ
โอ้รู้ รู้นี่น่ะ ใช่เปล่า
ชอบมันชอบอะไร จ้า
นี่พี่เชื่อไหมทำไมกลับมาต่อย
ทำไม
เมียไล่ออกจากบ้านเลยเนี่ย
มีอะไรหนี
มันชั่วแหละ
ก็
เมียไล่ผมมึงไปกับมึงกลับไปเลย
这这不长个把什么的？
เออ อะ
这么的不错，不怎么的菜，
เมียมันไล่กลับบ้านเนี่ย
มันอะไร มาจะใส่
บ้านบ้านอยู่ข้างผมอะ
ตอนสมมติเขาไม่เห็นกันเลย
ไม่เห็นกันเลยนะ
ตอนมันออกมาจากรูนั่น เออพี่แกล้งพี่พี่หยอกเล่นจริงๆหยอกเล่นจริงๆแต่มันก็ออกมาจากรูนั่นจริงๆแหละ
ออกมาออกมาจากรูใช่ไหมเฮ้ย
แล้วก็ออกมาจากรู
นี่เขามวยซุ่ม
ซุ่มเกิดออกมาจากรูนั่นน่ะโอ้โหตายแล้วตอนเขาปั๊มไม่เห็นเลยมันโซ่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 
ไอ้ไอ้เดี๋ยวตอนค่อยตอนใกล้เสร็จเราเราค่อยออกมาใช่ไหม
ใช่
เอาวันนี้ เอฟ ซี เขาขอทีเด็ดหน่อยตัวหนึ่ง สู้ศึก
อย่าเลยอย่าไปขอมันเลยนี่นี่เมื่อวานมันบอก
สู้ศึก
มันบอกผมว่ามันบอกผมว่าเล่นโรบอคอปไปเลยพี่ตัวเดียวกันมันบอก
อ้าวก็โรโบครับชนะนะก็เข้านะ
นี่ไอ้ไอ้นี่ยังยังไม่จบ มวยจะนำอยู่บ้านบ้านผมพี่ยอดไอแอด
เออ
นี่ถ้าเสียมาเอาเงินเงินกับผมเลย ไอ้แม่ ดีนะกูไม่เล่น
เอาเล่นก็ได้ตังค์เลยนะ
เออ
เออ
ที่อะไรมันบอกว่าเล่นตัวข้ามโรบอคอป
อ๋อเอา
ไอ้บ้า
สรุปมันบอกให้เล่นโรโบครับเล่นตรงข้ามโรโบครับ
เล่นตัวข้ามโรบอคอปไอ้บ้า ไอ้เหี้ย
เจ้าเจ้าเจ้า
แม่ง
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
แม่งมั่วที่ผายเลย
มั่ว
นี่นี่พี่ผม
นี่บางทิวเขาบวกเยอะนะเมื่อคืนเนี่ย
มันมันมั่ว
นี่ถ้าเล่นมวยมันนี่แพ้ทั้งปีดูแล้วเออไอ้เหี้ย
อะ บางทิวบวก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 เท่าไหร่
ไม่บอกแล้วข้อมูลนี่
บวกห้าพัน
บวกห้าพัน
ข้อนี่ข้อมูลผมแน่นหนามาก ข้อมูลผมแน่นหนา เหี้ยเอ้ย
เอาแล้วเองเองวันนี้ให้ใครเองอะ
ฮะ
วันนี้ทีเด็ดเองให้ใครแปดแสนให้ใคร
ไม่อยากจะบอก
ไม่อยากจะบอก
เฉียบขาดพอคงสว่าง
เอามาเรียกผมนี่เอา
ไอ้เฉียบขาดยังไง
โอ้ยเหี้ย
นี่ครับ เอฟ ซี แปดแสนเล็กให้ให้เฉียบขาดพอพงสว่างนะวันนี้มวยมันวันศุกร์
อย่าพูดอย่าพูดไอเขาเดี๋ยวมันลงเหมือนลงมาเขาอีกเมื่อวาน
สองพันเอามามา
อ้าวโรโบครับเราได้ตังค์นี่นะ
ก็ได้ตังค์
เออเราเล่น
มวยรอไง
ไอ้เล่นโรโบครับเราได้ตังค์อะไรวะ
มวยโลเขามวยลอย
เออ ส่วนส่วนบางเที่ยวนี่ศิวกรนี่ให้ ให้
สู้ศึก
สู้ศึกตัวเดียว
สู้ศึก
เน้นๆเลยใช่ไหม
เน้นเลย
เน้นเลยนะครับ
ตัวเดียว
นี่ก็เป็นสิงเหนะครับสิงเห โตวันโตคืนเหมือนกันนะครับสิงเหเนี่ย ดูร่างกายเนื้อตัวเจ้าสิงเหนะครับ
เซียนแม่มีเมีย